สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการ Healthy Friday ได้เวลาออกกำลังกายแล้วครับผม
Healthy Friday
สัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมครับ ผมจะแนะนำให้รู้จักเพื่อนของผมครับ พระรองเขาอยู่กับเรามาหลายสัปดาห์ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับ เขาจะอยู่กับเราตลอดเวลา
อืม
ตั้งแต่มีรายการนี้เขาอยู่ลับหลังคอยยืนดูเราชะเง้อมองดูเรา อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ
อ๋อ ตากล้อง
ตลอดเวลา ไม่ใช่ตากล้องครับตากล้องเขาต้องมองเรา
อ๋อ
เพื่อนของผมก็คือท่านนี้ครับ เพื่อนของเราอยู่ตลอดจริงๆครับ
จริงอ่ะ จริงอ่ะ
สัปดาห์นี้ครับ
อ่า
เชื่อไหมว่าเราจะมาออกกำลังกายกันแบบลูกบอลหรือว่าฟิตบอลที่เรารู้จักนะครับ
อือฮึ
ถ้าประวัติกันนิดนึงอยากให้พี่ต้นเล่าให้ฟังว่าประวัติของฟิตบอลคืออะไรครับ
ใช่ โอ้อันนี้ตอนที่เริ่มครั้งแรกเนี่ยที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับอ่าประมาณ
สวิตเซอร์แลนด์
หนึ่งเก้าหกสาม ประมาณนั้นนะครับชื่อเดิมเนี่ยเขาจะใช้คำว่าอ่าสวิสบอลนะครับ
เกิดขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์ก็เลยชื่อว่าสวิชบอล
ก็เลยใช้สวิสบอล อ่าเกิดขึ้นเพราะว่าเนื่องจากว่าอ่ามีการการอ่าเขาเรียกว่าฟื้นฟูนะครับคนที่มีปัญหาในเรื่องของกระดูกสันหลังนะครับ
อ๋อมันนิ่มเนี่ยมันคอยรอไม่ค่อยไม่เกิดแบบกระทบต่อหลังนะ
ใช่ใช่ไม่ แรงกระแทกกระทบกระเทือนแล้วก็สามารถออกกำลังกายได้หลังจากนั้นก็เริ่มมีคนสนใจมากขึ้นก็มาดัดแปลง
อืม
พัฒนาเรื่องของรูปแบบบูรณาการเข้ามานะครับให้มีการออกกำลังกายให้ประกอบจังหวะเพลงมีท่าทางอะไรที่หลากหลายมากขึ้นเลยเปลี่ยนชื่อ
ก็คือมา มาฮิตที่อเมริกา
ใช่
สุดท้ายเปลี่ยนชื่อว่าเป็น
อ่าเป็นฟิตบอล
แล้ววันนี้ครับเรามีอาสาสมัครครับเกี่ยวกับเรื่องของฟิตบอลนะครับเขาเล่นฟิตบอลมาเยอะมากเลยแต่เชื่อนะครับว่าวันนี้เขาจะได้รับความรู้ใหม่สร้างความแตกต่างให้กับชีวิตรวมทั้งการออกกำลังกายแน่นอนเชิญพบครับ อาสาสมัครของเรามาแล้วครับคุณไก่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
status ตอนนี้เป็นอย่างไรครับคุณไก่
มีลูกแล้วค่ะ
มีลูกหนึ่ง
หนึ่งค่ะ
สำหรับคุณแม่ที่มีลูกเล็ก
ค่ะ
แต่หุ่นแบบนี้ได้แสดงว่าเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
ใส่ใจในเรื่องของการออกกำลังกายใส่ใจแค่ไหนครับ
ค่ะ ก็อย่างน้อยสัปดาห์ละสามวันค่ะ
นี่ขนาดรวมเลี้ยงลูกลูกกี่เดือนครับ
ลูกตอนนี้สองขวบสองเดือนแล้วค่ะ
เราทำไมถึงใส่ใจในเรื่องของสุขภาพเรื่องของการคืนหุ่นของเราครับ
หลักๆแล้วไม่ได้เรื่องสนใจเรื่องการฟิตหุ่นค่ะ แต่ว่าด้วยถ้าไม่ออกกำลังกายเนี่ยเราจะไม่สบายบ่อย ตรงนี้จะช่วยเราได้เยอะ
อืม
แล้วก็ส่วนที่ฟิตหุ่นเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เสริมเข้ามาว่า หลังจากที่ไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องไปพบแพทย์แล้วเรายังได้หุ่นที่มันฟิตและ firm ขึ้นค่ะ
ว้าวเพราะฉะนั้นแล้วคุณไก่ออกกำลังกายปกติแล้วถนัดในเรื่องของอะไรครับ
ค่ะ ส่วนมากจะชอบวิ่งมากกว่าค่ะ ฟิตบอลก็จะเข้าบ้างบางครั้งที่มีโอกาสค่ะ
ฟิตบอลเมื่อกี้ได้ฟังว่ามีบ้าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรู้ว่าคุณไก่ลองดูทักษะเรื่องของฟิตบอลว่าเป็นอย่างไรอ่ะ
อืม
ค่ะ
ฟิตบอลใช้ทำอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็จะนั่งจ้ำๆอะไรไปอะค่ะ แล้วก็ก็จะเป็น step ประมาณนี้ค่ะ
ทีนี้ถามอาจารย์ต้นครับว่า
ครับ
ฟิตบอลมีประโยชน์แค่นี้หรือ
สิ่งแรกเลยที่เวลาเราเราเลือกเล่นฟิตบอลเนี่ยเราจะมีความรู้สึกมันมีความรู้สึกเหมือนเด็กๆอ่ะพอเห็นอะไรที่มันเป็นสีสันเป็นลูกกลมๆเฮ้ยมันมันน่าจะสนุกนะ
ครับ น่าดึงดูดเข้าไป
อ่าน่าดึงดูดอ่าจูงใจนะครับอ่าแล้วก็ตัวฟิตบอลเนี่ยเขาดีไซน์ให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ประโยชน์กับร่างกายในท่าของการออกกำลังกายอ่าร่างกายเนี่ยค่อนข้างได้โอ้โหได้ครอบคลุมค่อนข้างได้เยอะมาก
เรานึกถึงฟิตบอลเรานึกถึงอะไรลองถามตัวเองดีๆครับ
อืม
เรานึกถึงฟิตบอลนึกถึงกล้ามทองหรือเปล่า
อ่า
ใช่ปะจริงๆแล้วเมื่อกี้ฟังอาจารย์ต้นบอกว่าใช้ได้ครบทุกส่วน
อืม
ทราบไหมครับ
ไม่ทราบค่ะ ก็เล่นไปอย่างนั้นนะคะ
<laughs> ชอบจริงๆเลยคุณไก่พูดตรงไปตรงมาดีแสดงว่าสามารถออกกำลังกายได้ทุกส่วน
ใช่ใช่หรือว่าหรือว่าแม้กระทั่งว่าในเรื่องของรูปแบบนะครับยืดเหยียดกล้ามเนื้อเราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ
เออ
การสร้างความกระชับความแข็งแรงความทนทานกล้ามเนื้อก็ใช้ได้หรือแม้กระทั่งว่าจะเน้นพัฒนาเรื่องของระบบหัวใจก็ยังใช้พวกนี้ได้
ฟิตบอลสามารถได้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะทำให้พระรองวันนี้เป็นพระเอกนี่คือขนาดของฟิตบอลที่มีทั้งหมด
อ่าใช่ครับ
เอามาเรียงกันสี่ไซส์สี่ขนาดเพราะอะไรครับ
โดยปกติเนี่ยไซส์ของฟิตบอลเนี่ยโดยโดยหลักๆแล้วมันจะมีด้วยกันสี่ไซส์นะครับ
สี่ไซส์
สี่สิบห้าเซนห้าสิบห้า หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า
เพื่ออะไรครับในการเอามาเรียงกันแบบนี้
เพื่อที่ ในเรื่องของการใช้ประโยชน์นะครับเรามองเป็นสองลักษณะอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของโครงสร้างของแต่ละคนที่คนที่ใช้อาจจะมีสรีระความสูงอะไรที่แตกต่างกันนะครับอันที่สองก็อยู่ที่ท่าหรือว่าลักษณะของกิจกรรมที่ใช้บางอย่างก็อาจจะต้องใช้ลูกเล็กลงนิดนึงบางบางอย่างก็อาจจะต้องลูกที่เหมาะสมกับตัวไซส์สรีระของเขา
อ้าวสี่ขนาดวิธีการเลือกครับง่ายมากอันนี้ผมเรียนมาโดยตรงเลย
อ่า อ่า
ผมเอกการเลือกฟิตบอลเลย
โอเคครับ
นะครับการมาปุ๊บเราก็มาเข้ามา
อ๋อใช่เลย
อันนี้ยังกินไม่ได้อันนี้ยังกินไม่ได้
ใช่เลยถูกต้อง ไม่ใช่แล้ว
โอ้โหโหตีแรงอ่ะตีแรงอ่ะตีแรงอ่ะ
โอเคโดยหลักๆส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าถ้าถ้าคนสูงประมาณร้อย ร้อยแปดสิบนะครับ
ร้อยแปดสิบ
ลูกบอลก็จะอยู่ประมาณไซส์ที่เจ็ดสิบห้านะครับหรือว่าถ้า
นี่คือไซส์เจ็ดสิบห้าใช่ไหมครับ
อ่าใช่ก็คือใหญ่สุดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าต่ำมากกว่านั้นนะครับไอตัวไซส์บอลก็จะเล็กลงนะครับแต่วิธีนั้นบางทีมันอาจจะยุ่งยากเพราะว่าเดินเข้ามาปุ๊บเฮ้ยไม่แน่ใจว่าอันนี้มันไซส์อะไรกันแน่
เออนั่นสิคุณไก่เลือกประมาณไหนครับถ้าเกิดดูไม่แบบไม่มีความรู้เลย
ก็จะเลือกสองลูกนี้ค่ะ เพราะสองอันนั้นจะเล็กเกินไป
รู้สึกเล็กเกินไป
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ถ้าให้เลือกตอนนี้สี่ไซส์เลือกไซส์ไหนครับ
ก็ประมาณนี้ค่ะ
อ่าหยิบขึ้นมาครับ
ครับ
วิธีการทดสอบทำอย่างไรครับ
อ่า
ครับทำง่ายๆ
นี่เดี๋ยวให้มานั่งตรงนี้ครับอ่าเชิญครับ
อ้าวอยู่ด้านหน้านิดนึง
ทำอย่างไรครับวิธีการทดสอบ
แล้วก็ให้นั่งนั่งนั่งบนบอลนะครับแล้วก็ลองดูว่า ส่วนของนะครับต้นขากับปลายขาให้ได้ประมาณฉาก
นี่ถือว่าถูกต้อง
ถูกต้องครับ
กะถูก
ใช่คราวนี้
แต่ถ้าเกิดนั่งลองแล้วถ้านั่งแล้วสภาพเป็นแบบนี้
อ่าอันนี้คือบอลมันค่อนข้างเล็กไปนิดนึง
เล็กไป
นะครับหรือว่าตัวเราใหญ่ไป
เชิญครับคุณไก่คุณไก่ได้ลูกบอลที่เหมาะแล้วทำไงต่อครับ
อ่า ครับอ่าอีกอย่างก็คือดูอันนี้ต้องดูในเรื่องของตัวความหนาของตัวบอลนะครับเพราะบางทีนะเราไปเจอปุ๊บไอ้บอลชายหาดเฮ้ยมันก็เหมือนกันมานั่งเล่นได้ไหมใช่
ค่ะ
โอ้ไม่ได้
เรามีความใช่เพราะนั่น
บอลฟิตบอลนี้เขาทำมาความยืดหยุ่นสูงสามารถนั่งได้ไม่เกิดการแตกสามารถแบบลงรับแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยมนี่คือฟิตบอล
อ่า ใช่ อ่า ใช่ครับเพราะงั้นจะคนละอย่างกันคนละอย่างกัน
แต่ถ้าเกิดไปบอลชายหาดหรือว่าบอลเด็กที่มีการประกอบกันเขาเรียกว่าสีกีบเอามาประกอบกันเป็นลูกบอลอันนั้นนั่งไม่ได้นะครับเกิดอันตราย
อ่า ใช่ใช่ ครับ ใช่เพราะงั้นตรงนี้ก็ต้องเลือกว่าเป็นควรต้องเป็นบอลสำหรับการออกกำลังกายเรื่องนี้โดยตรงนะครับ
ได้เรียบร้อยแล้ว
อ่าคราวนี้เราก็มาเริ่มกันนะครับ
เริ่มการออกกำลังกายกันเลย
ใช่
การเริ่มออกกำลังกายหลังจากได้ลูกบอลที่เหมาะสมกับขนาดของตัวแล้วทำอะไรก่อนครับเริ่มต้น
ใช่ครับ อืม อ่า ก็คล้ายกับการออกกำลังกายทั่วไปเลยขั้นตอนใช่ไหมมีการอ่า warm up อบอุ่นร่างกายใช่
stretching
อ่า stretching warm up แล้วก็มาเรื่องของออกกำลังกายแล้วก็ช่วงท้ายก็คือในเรื่องของการ
warm up อืม
cool down นะครับก่อน cool down บางครั้งเราอาจจะเน้นเรื่องของเฉพาะจุดในเรื่องของกายกล้ามเนื้อที่มีส่วนเกินหรือว่าส่วนที่มันมีความอ่อนแอที่เราต้องการเพิ่มเติมเรื่องของความแข็งแรง
อืม
ก็จะเป็นช่วงนั้นนะครับ
นั่นคือฟิตบอลสามารถสนับสนุนตรงนั้นได้
ใช่ ใช่ครับนะครับ
อ่ะเริ่มต้นเลยครับ
อ่าเริ่มต้นนะครับมันเหมือนเป็นการ warm แต่เราเราสร้างความคุ้นเคยนะคุ้นเคยนี่คือทั้งตัวร่างกายทั้งระระบบของร่างกายให้คุ้นเคยกับตัวบอลด้วยเราลอง
ครับ ทำไงครับ
ค่อยๆนั่งนะครับถ่ายน้ำหนักลงนะครับนะครับค่อยๆนะครับค่อยๆถ่ายน้ำหนักลงนะครับอ่าคราวนี้เราลองเราลองเคลื่อนที่นะครับลองลองเดินไปข้างหน้านิดนึงนะครับกลับมาในขณะที่เราเดินพยายามให้ตัวตรงนะครับกลับมานะครับ
เฮ้ยสนุกอ่ะ
นะครับเดินนะครับ กลับมาเอากลับมาเด้งมาอีกครั้งหนึ่งถ่ายน้ำหนักนะครับ ถ่ายน้ำหนัก นะครับลองเริ่มให้แรงขึ้นเริ่มให้แรงขึ้น แรงขึ้นแรงขึ้น อ่าที่สำคัญนะครับในกรณีของคนใหม่นะครับบางครั้งเรามีความรู้สึกว่าอย่างของเราเราอ่าคุณไก่เคยออกกำลังกายมาแล้วตัวบอลก็อาจจะคุ้นเคยแล้วถ้าคนใหม่ๆเราอาจต้องให้มือช่วยประคองนะครับสร้างความมั่นใจให้เขานะครับหรือเป็นการที่กันไม่ให้บอลเลยไปข้างหลังนะครับลักษณะนั้น
ครับ ครับ อ่า ฮะ
อ่าโอเคตอนนี้เริ่มรู้สึกว่า
เรียบร้อย เหนื่อยแล้ว
เหนื่อย เหนื่อยแล้วเหรอนะครับอ่าแล้วก็มายืดนิดนึงนะครับเหยียดยืดขาไปข้างหน้าก้มแตะปลายเท้า
โอ้ดีอันนี้โอ้ดูดิ อือหือหือ
นะ เราจะช่วยไหลลื่นไป นะครับสลับข้างมา
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
นะครับเหยียดยืด นะครับก้มเหยียดยืดค้างไว้นิดนึง นั่งกลับมานะครับคราวนี้เราเลื่อนถลายไปนะครับ เท้าซ้ายเหยียดยืดนะครับยืดมานะครับด้านขวาค้างไว้นิดนึง นะครับขานั้น
เฮ้ย
ด้านใน
เออ แค่การ stretching หรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อใช้ฟิตบอลมันก็สะดวกนะครับ
ใช่ใช่เพราะบางครั้งอ่ะเราดูอย่างบางคนพอให้ทำปุ๊บ เฮ้ยโยกเยกไปโยกเยกมาตัวนี้ก็จะช่วยประคองนะครับสลับข้างนะครับเหยียดยืดมานะครับเหยียดยืด
อืม สำหรับผมผมรู้สึกดีมากเลยเวลาการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบนฟิตบอลอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นหลักการจริงๆเพื่ออะไรครับดีกว่าการยืดเหยียดกล้ามเนื้อโดยใช้น้ำหนักตัวเองอย่างไร
ครับ บางอย่างดีกว่าบางอย่างก็อาจจะเป็นอุปสรรคนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าตัวบอลเรามีความรู้สึกว่ามันต้องรักษา balance ใช่ไหมงั้นเราอาจจะต้องใช้ ใช้กล้ามเนื้อบางอย่างที่มากขึ้นเพื่อประคองตัวเองให้อยู่กับที่นะครับแต่ไอ้ที่ดีกว่าตรงนั้นคือในกรณีบางครั้งถ้าเกิดเราต้องทำเองนะเวลาที่เราทำเองอย่างบางคนมีความรู้สึกว่า
อ๋อ
เรื่องความอ่อนตัวเขายังไม่ดีโอ้ฉันลงไปงั้นไม่ได้แต่ตัวนี้มันจะช่วยประคองพยุงให้เขาทำได้คราวนี้เรามาเหยียดยืดกลับมาใหม่อีกข้างหนึ่งนะครับคราวนี้เราแขนด้วยเหยียดยืดค้างไว้นิดนึงนะครับเหยียดยืด
อืม
นะครับยืดไป
คือส้นเท้าติดพื้นตลอดนะครับ
ครับเท้าสองข้างติดพื้นตลอดนะครับสลับครับดันบอลผลักบอลมาเหยียดยืด อ่าคราวนี้ดึงบอลมาด้านหน้านะครับอยู่ด้านข้างนะครับ งอขาไปด้านหลังอ่าค้างไว้นิดนึง
แต่ทำไมครับอันนี้
เพื่ออ่าในกรณีเราเราเคยเห็นบางคนนะพอพอให้ออกกำลังกายปุ๊บแล้วให้ยืน
อ๋อ เอาอย่างงี้
โอ้เซไปเซมาตรงนี้ก็ช่วยประคองเขานะครับ
อ๋อนี่แตะเลย อ๋อ
โอเค นะครับจับบอลมาแขนเหยียดยืด หมุนเป็นวงกลมนะครับหมุนไปด้านขวานะครับผ่านเท้าสองข้างนะครับเหยียดยืดขึ้นด้านซ้าย หมุนกลับครับมาซ้าย สลับ นะครับโอเคครับวางบอลลงด้านหน้านะครับเหยียดยืดพยายามเหยียดยืดสะโพกเหยียดยืดแขนเหยียดยืดหลังค้างไว้นิดนึงค้างไว้นิดนึง
โอ้นี่นี่ work นี่ work
อ่าค่อยๆย่อเข่าลงนะครับคราวนี้ก้มตัวแล้วเหยียดยืดเลยค้างไว้นิดนึง นะครับหลังเหยียดยืดแขนเหยียดยืด
ฟิตบอลนี่ถามจริงเวลามันเหมาะกับการออกกำลังกายกล้ามเนื้อส่วนไหนมากสุดครับ
ง่ายๆ ถ้าโดยหลักแกนลำตัวเพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยลักษณะของ curve ของบอลมันเป็นว่าทรงกลมใช่ไหมครับเพราะงั้นส่วนใหญ่หลายๆคนเนี่ยบางบางทีเวลาในท่าบริหารที่ที่เป็นลักษณะของการที่ให้หลังชิดกับพื้นอะไรต่างๆอาจจะมีปัญหาในเรื่องของลักษณะพวกนั้นอ่าใช่นะครับเพราะงั้นตัวตัวบอลเนี่ยพอมันเป็น
ครับ ก้นงอน
curve ของบอลมันก็เลยทำให้ช่วย support ตรงนี้ได้ง่ายขึ้นในการที่จะออกแรงดันให้ชิดกับบอล
แกนลำตัวก็จะมีหน้าอก
นะฮะ
กล้ามท้องด้านหลังขา
ท้อง หลังช่วงล่าง ขาก็คือสะโพกนะครับ
อ่า โอเค
อ่าคราวนี้เรามาเริ่มท่าแรกนะครับ
เริ่มต้นกล้ามเนื้อส่วนไหนครับ
กล้ามเนื้อขาก่อนครับ
ขาครับ
ขานะครับเราง่ายๆเราเหยียดยืดแขนยืดไปด้านหน้านะครับเท้าแยกกว้างประมาณสะโพกนะครับ ดึงสะโพกย่อเข่าลง เหยียดยืดนะครับแล้วขึ้น ดีครับย่อ
โอ้ อยู่ที่เกร็งเลยนะครับคุณผู้ชม
แล้วขึ้นนะครับ ย่อ นะครับขึ้น
อันนี้คือเราเล่นเราเล่นสั้นๆเพื่อให้รู้ว่าเล่นอย่างเงี้ยเราสี่เซตหรือสามเซต
ให้ให้ดู ว่าว่าทำอะไรได้บ้าง ใช่ใช่ครับ
เซตละสิบถึงสิบห้า
สิบอ่าสิบถึงสิบห้าถ้าในกรณีของผู้หญิงผู้หญิงต้องการเน้นเรื่องของกระชับก็อาจจะเป็นสิบสองถึงสิบห้า
ผู้หญิงคนไหนที่อยากได้สะโพกงอนงอน
ครับ
ท่านี้เหมาะสมมาก
ครับ Leg lunge ก็สามารถที่จะทำได้ปกติเวลาที่เราก้าวย่อ
เล็กล้าง ไม่รู้จักรู้จักแต่กางเกงล้างครับ
นั่นแหละครับอืมอ่าโอเคคือการก้าวก้าวย่อใช่ไหมครับ
เล็กล้างนะครับเล็กล้าง ก้าวย่อ
แต่อันนี้จะดีตรงที่ว่าเราสามารถมีบอลช่วยประคองได้เพราะงั้นในกรณีของอย่างบางท่านที่ทำใหม่ๆบางทีเขาเหมือนกับว่าเอ้ยเขาไม่คุ้นใช่ไหมเพราะงั้นตัวนี้เราก็จะเหมือนกับมีบอลทำได้สองลักษณะอันแรกก็คือมือประคองจับนะครับแล้วก็ย่อลงนะครับขึ้น มาอยู่กับที่นะครับครับอีกบางท่านนะครับเป็นลักษณะที่ช่วยด้วยการย่อนะอยู่นะครับย่อให้ประคองไว้ก่อนนะครับให้เขาประคองไว้ก่อนนะครับอ่า
อ๋อ โอ้เยี่ยมเลยน่าสนใจมาก
นะครับประคองไว้ก่อน
ท่านี้ไม่เคยพี่ต้นอ่าก็จะได้ขาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับขากับสะโพกนะครับก็ย่อลงใช่ไหมครับแล้วก็ขึ้นนะครับ
ใช่ครับเราเกรงขานะครับ โอ้โห
ย่อลงนะครับ
มันจะได้ยืดมากกว่าเดิมเลยนะ
ขึ้น ใช่ย่อลงนะครับขึ้นนะครับย่อลง ขึ้นนะครับ
สำหรับคนที่
ย่อลง
เริ่มต้นจะใช้บอลเนี่ยลองได้
ค่ะช่วยประคองก่อน
อ่า
นะครับ
แต่ถ้าตามปกติแล้ว
แล้วก็ให้ออกมาด้านข้างใช่ไหมครับแค่มือประคองแล้วเราก็ใช้ย่อนะครับเหมือนกันนะครับย่อ
เหมือนเดิมครับ สามถึงสี่เซตนะครับอันนี้
นะครับ ใช่ถ้าถ้าเริ่มได้แล้วใช่ไหมจากเมื่อสักครู่ที่เราอยู่กับที่เราก็ก้าวกลับนะครับก้าว
สิบถึงสิบห้าครั้ง
ก้าวกลับนะครับก้าว นะครับก้าวกลับ ก้าวเท้าขวายาวอีกนิดนึงตัวตรงๆอ่า
นั่นแหละ
ก้าวยาวอีกนิดนึงมือประคอง ครับเวลาก้าวไปก็มือเหยียดยืดอ่า ดึงกลับ
อ๋อโอเค
ถ้าเกิดในกรณีที่เขาเริ่มคล่องมากแล้วฮะทีนี้เราก็ใช้กับท้ายท่าสควอตนะครับแต่เราเพิ่มนะครับก้าวขาไหน บิด ดึงกลับเอาขาไหน
โอ้สุดยอด
บิดดึงกลับอ่ะบ๊วยไม่ลอง
ครับ
บ๊วยไม่ลองเหรอ
ผมไม่อยากจะพูดว่าผมว่า King of King of Leg Lunge
อ้าวไหนอ้าวมา นี่อืมใช่
อ๋อ เท้าซ้าย
นะครับถ้าในกรณีอย่างของ
ผมว่า King of Leg Lunge
อ่าของคนที่เล่นชำนาญอย่างคุณบ๊วยอย่างเงี้ยนะครับเราใช้ยังไงครับเราใช้ก้าวนะครับ แทนที่เราก้าวปกติเราก้าวยกด้วยนะครับ
อ๋อเพิ่ม
ดึงกลับ ก้าวยกด้วยนะครับ
เพิ่ม
ฮะ
อ๋อ
อ่าลองลอง
ฮะ
ลอง
บ๊วย King of Leg Lunge อยู่แล้ว
อ้าวก้าว
ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ย่อดึงกลับ
โอ้ยมันจะเก่งตอนนี้แหละมันจะเก่งตอนนี้แหละเออเออเออ
ก้าวแล้วดึงกลับนะครับก้าวแล้วดึงกลับถ้าเป็นลักษณะเดิมนะครับ
เออเออ เออสุดยอด
อ่าต่อไปเมื่อเมื่อสักครู่เราเราเป็นส่วนส่วนล่างนะครับอ่าส่วนขาแล้วคราวนี้เอาส่วนบนบ้างนะครับเอาเป็นวิดพื้นเป็นท่าพื้นฐาน
ขา
ค่ะ
เฮ้ยทำไงอ่ะ
นะครับ อ่าวิดพื้นนะครับ
เอาขาพาดเงี้ยเหรอ
อ่าไอ้ไอ้นั่นก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งในท่านะครับหนึ่งในท่าคือสามารถที่เอาเท้าวางนะครับเท้าวางแต่ในกรณีของว่าถ้าเราเท้าวางเนื่องจากว่าตัวเนี้ยมันมีเรื่องของความไม่สมดุลของบอลงั้นใหม่ๆเราอาจจะให้เขาด้วยการใช้แค่เข่าวางนะครับ
ครับ โอ
เข่าวางนะครับเข่าวาง
้
นะครับลงเหมือนวิดพื้นทุกอย่างนะครับมือกว้างประมาณช่วงไหล่นะครับลง นะครับขึ้นนะครับ ลงนะครับ ขึ้นอ่าลองดู
เชิญครับคุณไก่
นะครับให้จากนอนบนบอลก่อนนะครับนอน
มาบอลแล้วไหลไปครับ
เดินไปด้านหน้าด้วยมือเดินไปด้านหน้าด้วยมืออ่าขมวหน้าท้องหลังตรงหน้ามองที่พื้นครับ ดีครับอ่าลง นะครับมือให้แคบเข้าไปนิดนึงก็ได้ฮะอ่าดี ขมวหน้าท้องนิดนึงขมวหน้าท้องดึงขนาด
อย่างนี้ความหนักเบาแตกต่างจากวิดพื้นปกติยังไงครับ
อ้าวถ้าถ้าเราดูนะครับอันนี้มันจะเริ่มเสียสมดุลแล้วใช่ไหมเพราะตัวตัวเราไปอยู่บนบอลนะครับมันก็จะต้องพยายามประคองตัวให้ได้สมดุลมากขึ้นนะครับสิ่งแรก
อืม ครับ คุณไก่อันนี้มันยากมันยากกว่าวิดพื้นปกติยังไงครับ
มันช่วยประคองแต่ว่าการทรงตัวค่ะ มันจะ ขยับไปเรื่อย เราต้องคอย control ไว้อะค่ะ
ใช่ไหมเราต้องมีสติตลอดแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อ
ใช่
compound มากขึ้น
ใช่แล้วก็ไอตัวในเรื่องของการพยุงกล้ามเนื้อเนี่ยไอตัวกล้ามเนื้อที่ช่วยเรื่องของการพยุงตัวมันต้องใช้มากขึ้น โอ้อีกท่าหนึ่งนะครับให้ให้ง่ายๆนะครับลอง
เชิญครับเชิญครับ
เอาขอขอยืมลูกบอลก่อนนะครับปกตินะครับเราเราใช้ในเรื่องของท่าไฟใช่ไหมครับเราใช้นอนนะครับดันนะครับแล้วก็จะบีบนะครับบีบบอลนะครับกลางออก
อ๋อใช้สองบอล
นะครับบีบเข้าหากันนะครับ บีบเข้าหากันนะครับ
โอ้สุดยอด
บีบศอกเข้าหากันหลังตรงนะครับบีบนะครับบีบเข้าหากัน
ท่านี้ผู้ชายจะเหมาะสมมาก
ใช่ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะดูหนักไปนิดนึง
ใช่
ขอลอง เอาสองทั้งตรงบีบเข้ามา
โอ้ ย
บีบเข้ามา
โอ้
คราวนี้เรามาดูนะครับอย่างไอตัวเรื่องของหลังหรือว่ากล้ามเนื้อแขนด้านหน้านะครับเราสามารถที่จะทำได้นะครับแต่บางบางอันลักษณะพวกนี้เราสามารถที่จะเป็นเล่นคู่ได้
ครับ เล่นสองคนได้ครับ
เล่นสองคนได้
ทำอย่างไรครับ
นะครับ ทำอย่างไรอ่าขอบ๊วยยืนขึ้นนิดนึงก่อน
พร้อม
อ่าอ่าโอเคบ๊วยถือบอลอย่ายืดมาด้านหน้านะครับต่างคนพยายามออกแรงเหมือนจะดึงบอลนะครับยืนย่อแบบท่าสควอตนะครับต่างคนต่างยืนพร้อมนะครับอ่าเริ่มดึงของใครดึงดึงมาดึงบ๊วยบ๊วยก็พยายามดึงมาใช่เป็นลักษณะของการเก่งนะครับ
อ่า อ๋อมันมันเกร็งหลังใช่ไหม อ๋อมันออกเกร็งหลังอ๋อ
ใช่ครับอ้าวค้างอีกดึงอีก
เราต้องแบบสามัคคีกันนะครับ
ขาใช่
ถ้าเราไม่ชอบเพื่อนปุ๊บถ้าเราไม่ชอบเพื่อนปุ๊บ เพื่อนก็จะเสียสมดุลได้
นะครับเพราะฉะนั้นต้องเก่งค้างไว้ต้องลักษณะของเก่งค้างไว้
อ่า อ๋อมันเกร็งสุดท้ายเราก็สลับอีกที
นะครับใช่ ใช่อ่า
อ๋อ
หนึ่งสองปึ๊บดึงเก่งค้างไว้ ดึงเก่งไว้
อ๋ออ๋อได้หลังได้หลัง
นะครับดึงเก่งไว้ดึง
ได้หลัง ยิ่งเราแอนหลังให้ถูกปุ๊บนี่หือ
อืมพยายามต่างคนต่างดึงต่างคนต่างดึงบอลเข้าหาตัว อันต่อไปนะครับคราวนี้จะเป็นไหล่ส่วนหน้านะครับ
ไหลหน้า
ไหล่หน้านะครับเราสามารถที่ให้เล่นพร้อมกันได้แต่ขอให้บอลไซส์เท่ากันนิดนึงอ้าวนะครับ คุณไก่ถือไว้หนึ่งลูกนะครับ ถือไว้หนึ่งลูกมือประสานกัน เหมือนเราจะผลักนะครับ อันนี้จะเป็นกึ่งไหล่กึ่งอกเลยนะครับ
อ๋อ
นะครับแล้วก็ใช้ผลักสลับนะครับ
เฮ้ย
ผลักสลับนะครับผลักสลับนะต่างคนผลักสลับอ่าใช่ใช่ครับผลักนะครับผลัก
เฮ้ย เฮ้ย ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
อ้าวมา อ้าว พร้อมโอเคมาผลักดีครับผลักดันโอ้โหโอ้โห
แรงแรง
มาผลักดันเออมา เอาใหญ่เอาใหญ่เอาใหญ่พอ คราวนี้เรามาส่วนที่สำคัญของผู้หญิง
ครับ
พวกขาสะโพกนะครับ
อ๋อ
สำคัญผู้หญิงแต่จริงๆแล้วผู้ชายหลายหลายท่านก็ชอบที่จะบริหารส่วนพวกนี้นะครับ
สะโพกเล็กสะโพกผายคืนนี้นะครับมา
อ่าใช่ อ่านะครับเราก็ง่ายๆนะครับกับตัวบอลนะครับ นอนนะครับ ใช้ขาสองข้างหนีบบอลขึ้นมาเกร็งขาบีบบอลค้างไว้หลังดันชิดพื้นนะครับศีรษะชิดไปเลยนะครับ
อ่า
ให้บอลนี้เฉียงไปด้านด้านบนประมาณสี่สิบห้าองศานิดนึง นะครับอลองค่อยๆออกแรงนะครับดันบอลบิดเท้าขวาขึ้นมา
อ่า โอ้โห
นะครับสลับบิดเท้าซ้ายขึ้นมานะครับบิดเท้าขวาขึ้นมา
อันนี้เก่งเลยนะเนี่ย
นะครับเท้าซ้ายขึ้นมาหลังพยายามดันให้ชิดพื้นนะครับบิดขวาซ้าย
ปวดหลัง คุณครับอาจารย์ครับคนนี้โกงครับ
ขวา
ไก่โกงครับไก่
เฉียงมานิดนึงเฉียงมานิดนึงเฉียงมานิดนึง
ไก่เฉียงมาสี่ห้าองศาครับไก่
เฉียงมานิดนึง อ่าสี่ห้าองศานะครับบิดหานิดนึงโอเคลอง
ไก่นั้นแปดสิบองศาครับ
วางบอลนะครับ พักพักนิดนึงเหยียดยืด แขนขาพักไว้ นะครับรู้สึกว่าส่วนไหนครับสะโพกนะขา
ผมได้ก้น
ใช่นะครับที่ต้องทำงานนะครับตัวนี้ อ้าวต่อไปหน้าท้องนะครับเราชัน
กล้ามท้องนะครับคุณผู้ชมต่อไปเล่นกล้ามท้อง
อ้าว เราชันเข่านะครับศอกสองข้างวางไว้ที่บอลนะครับ
อือ
หลังพยายามให้ตรงนะครับออกแรงเหยียดแขนดันขึ้นนะครับลง นะครับดันขึ้นนะครับลง ดันขึ้น ลง ดันขึ้น ลงใช่ถ้าคิดว่าอย่างอย่างกรณีของอย่างของคุณไก่เนี่ยเขาก็จะโอเคแล้วนะครับอย่างของบวยบวยอาจจะบอกว่าเฮ้ยเบาไปแล้วก็เหยียดขาขึ้น เหยียดขาขึ้นยกตัวขึ้นดันขึ้น ลง โอ้โหขึ้น
มันใช่เลยเนี่ย
ลง ช้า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 
มีอะไรพิเศษให้บวยตลอด
ต่อไปนะครับอันนี้อาจจะดูดูเป็นพื้นฐานนิดนึงนะครับ
นี่คือเล่น
หน้าท้องเหมือนกัน
กล้ามท้องอ่าหน้าท้อง
นะครับ เราค่อยๆนะครับ ทิ้งขยับเท้ามานะครับเหมือนกับเราพิงนะครับเหมือนเรานั่งพิงอยู่นะครับให้นอนให้ตัวขนานตัวลูกบอลนะครับขนานพื้นมือแตะนะครับที่ท้ายทอย นะครับงอตัวนะครับขึ้นเหมือนกับเราเล่นซิทอัพเลยนะครับหลังพยายามดันบอลลงนะครับขึ้น
เรามีเทคนิคไหมครับ
พยายามใช้หลังนะครับดันบอลลงแล้วก็เขม่าหน้าท้องงอตัวขึ้นนะครับลงเวลาขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้าขึ้นนะครับลงขึ้น ลงโอเคนะครับในลักษณะการทำแบบนี้นะครับบางทีเราเราอาจจะเล่นพร้อมกันใช่ไหมครับถ้าคุณว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเบาไปละเราสามารถเหยียดแขนยืดแขนได้นะครับแล้วก็งอตัวขึ้นนะครับเหยียดแขนและแขนชิดหูเลยเหยียดค้างไว้ค้างไว้เอาขึ้นอ่าใช่
เหยียดแขนมันทำให้เราเพิ่มระยางไปอีกน้ำหนักจะหนักมากกว่าเดิม
ใช่ครับ ใช่น้ำหนักมันจะไปถ่วงอยู่ตรงปลายมากขึ้นนะครับอ่าคุณไก่ทำตามด้วยเห็นไหมมือจับท่านมือจับมาเลยครับมือชิดไว้
อืมอันนี้ feel ดีกว่า
ใช่ครับ
คุณไก่เป็นไงบ้างครับถูกใจคุณแม่บ้านไหมครับ
ถูกใจค่ะ
เออถูกใจคนที่รักษาสุขภาพรักษาหุ่นไหมครับ
ได้ค่ะ เพราะว่าเราเลือกเล่นได้หลายช่วงอะค่ะ ก็อย่างที่อาจารย์เขาแนะนำเมื่อกี้ได้ตั้งแต่ขาแขนอกแล้วก็หน้าท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เล่นแล้วมันไม่ได้ช่วยแค่ออกกำลังกายอย่างเดียวยังได้ความสนุกเพิ่มขึ้นมาค่ะ
อ่า
ค่ะ
เยี่ยมเลยวันนี้ขอบคุณคุณไก่นะครับที่มาเป็นอาสาสมัครของเราขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับติดตามสัปดาห์หน้ากับ Healthy Friday วันนี้เราจำกันไปก่อนสวัสดีครับ
ที่ไฟเดย์
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เริ่มต้น
อ่าเท้าชิดแยกนะครับชิด บิดมาบิดมานะครับขวาซ้ายขวาซ้ายเท้าชิดหน่อยเท้าชิดหน่อยมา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 หน่อยฮึบมามาอ้าวเร็วขึ้นหน่อยเร็ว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 มาบิดตัวด้วยบิดมาใช่ใช่ใช่นั่นละ
โอ้โห
นั่นละนั่นละ